มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับการที่เรามีแฟนมีคู่แล้วเราก็เลิกกัน แต่ว่ามันไม่ปกติหรือว่ามันจะซับซ้อนตรงที่ว่าเราสมัครวีซ่าไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เรามีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ เอมี่จาก iMigration นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถือ Partner Visa อยู่หรือว่าสมัคร Partner Visa ไปแล้วนะคะ แล้วก็เกิดเลิกกันกับสปอนเซอร์เนี่ย แล้วเราจะต้องทำยังไงนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับการที่เรามีแฟนมีคู่แล้วเราก็เลิกกัน แต่ว่ามันไม่ปกติหรือว่ามันจะซับซ้อนตรงที่ว่าเราสมัครวีซ่าไปแล้ว แล้วเรากำลังรอวีซ่านั้นอยู่ หรือว่าเราถือวีซ่ามาแล้วแค่กลางทางเป็นแค่ temporary visa ยังไปไม่ถึง พี อาร์ เลยเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เรามีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นหลายๆคนบอกว่าเออแบบเนี่ยถ้าเราจะเลิกกับแฟนเราจะทำยังไง อย่างแรกที่เราต้องทราบคือว่าแฟนเราเนี่ยเขาจะมา cancel visa เราทันทีไม่ได้เนาะ สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยคือเขาสมมติว่าเขาเลิกกันแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะแจ้ง immigration เนี่ยสิ่งที่เขาทำได้คือแค่แจ้ง immigration เฉยๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย immigration จะไม่ได้บอกเราแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับวีซ่าของเรา คือบางคนเนี่ยที่มีเคสที่สปอนเซอร์เนี่ยค่ะเลิกกันแล้วสปอนเซอร์ก็โทรไปแจ้งอิมแล้วสปอนเซอร์ก็โทรไปถามอิมทุกๆ week กับทุกๆอาทิตย์ว่า cancel visa หรือยัง visa ไปถึงไหนแล้ว เราไม่สามารถให้คำตอบได้ immigration ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น privacy อะค่ะว่าโอเคฉันรับรู้แล้วว่า relationship ของคุณเนี่ยสิ้นสุดแล้ว แต่ว่าฉันจะไปทำอะไรกับวีซ่าอันนั้นมันเรื่องของผู้สมัครละคุณสปอนเซอร์ไม่เกี่ยวคุณแค่ทำหน้าที่ของคุณเสร็จแล้วในการที่คุณแจ้งเราว่า relationship ของคุณเนี่ยจบไป ซึ่งหลังจากที่ immigration เนี่ยเขาได้รับแจ้งว่า relationship สิ้นสุดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะติดต่อเรามา ปกติอาจจะรอ หนึ่ง เดือน สอง เดือนหรือ สาม เดือน บางคนรอ หก เดือนเนี่ยอิมเขาถึงจะติดต่อมาว่าโอเคฉันได้รับข้อมูลมาว่าความสัมพันธ์ของคุณสิ้นสุดแล้ว คุณมีอะไรที่จะพูดไหมคือเขาจะไม่ cancel ทันทีเขาจะถามคุณว่าคุณมีอะไรที่จะแก้ตัวแก้ต่าง หรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มอะไรบ้างก่อนที่เขาจะตัดสินนะคะอย่างเช่นตัวผู้สมัครเนี่ยมาจากประเทศอิตาลีนะคะเขาก็มาอยู่ที่นี่กับสปอนเซอร์พี่ก็สมัครวีซ่าแปดสองศูนย์เป็น partner visa ให้เขาไปก็ระหว่างถือวีซ่าแปดสองศูนย์แล้วเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันแบบใหญ่โตทะเลาะเป็นเรื่องเป็นราวจนแบบว่าแยกกันอยู่อยู่กันคนละบ้านไปสักพักหนึ่งสาเหตุที่ทะเลาะกันใหญ่โตก็คือทางผู้ชายเนี่ยจากประเทศอิตาลีเนี่ยไม่ยอมไปฉีดวัคซีนโควิดซึ่งทางผู้หญิงอ่ะเป็นคนออสซี่นะเขาบอกว่า you ไปฉีดซะแต่ว่าตัวของผู้สมัครเองเนี่ยเขาเหมือนเป็น anti วัคซีนช่วงหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่ายังไงฉันก็จะไม่ฉีดตอนนั้นเขาก็เลยทะเลาะกันแล้วสปอนเซอร์ก็เลยโกรธมากแล้วก็ส่งอีเมลไปหา immigration นะคะว่าเลิกกันแล้วจะไม่สปอนเซอร์ต่อ ซึ่งเขาไม่ได้แจ้งพี่ด้วยเนาะว่าเขาได้โทรไปแจ้งอิมจนผ่านไป สาม เดือน immigration ก็ส่งอีเมลมาหาเราเพราะเราเป็นตัวแทนของเขาก็บอกว่าได้รับข้อมูลว่า relationship end ไปแล้วให้ทางผู้สมัคร explain หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ติดต่อผู้สมัครไปว่าอ้าว relationship ของคุณเลิกกันไปแล้วหรอเขาบอกว่ายังไม่เลิกยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยพี่ก็อ้าวแต่ว่ามีอีเมลนี้นี้มาจาก immigration นะเขาก็เลยบอกไปถามสปอนเซอร์พอไปถามสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็อ๋อ จำได้แล้วว่าตอนนั้นน่ะฉันโกรธมาก ฉันก็เลยอีเมลไปหา imm แต่ imm ก็แค่ auto response ว่าได้รับแล้วแต่ imm อ่ะไม่ได้ติดต่อสปอนเซอร์เพื่อมาขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเลย ฉะนั้นเขาก็เลยนึกว่าเหมือนมันถูกทิ้งไว้เฉยๆ หรือว่าไม่ได้มี take action อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องมันก็เลยจบไป แต่ว่าผู้สมัครก็บอกอ้าวแล้ว you ไปบอกทำไมว่าเราเลิกกันหรืออะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เรากลับมาดีกันแล้วไงกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่สปอนเซอร์ก็ลืมที่จะแจ้ง immigration ว่าเออขอโทษนะกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วยกเลิกการ cancel sponsorship มันไปอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายเราก็แจ้ง immigration ว่าเออเขากลับมาดีกันแล้วเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันเขาเพิ่งไปเที่ยว Queensland ด้วยกัน ยังมี relationship evidence ความสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ยในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่ง immigration เขาก็รับรู้ happy แล้วก็สุดท้ายก็ยัง grant permanent visa ให้กับผู้สมัครอยู่นะคะ คือทุกๆเคสเนี่ยไม่ต้องกลัวว่า imm จะ cancel เราโดยที่เราไม่รู้ตัวทุกครั้งก่อนที่วีซ่าเราจะมีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะถูกแจ้งอยู่แล้วตราบใดที่เราเช็คอีเมลหรือว่าเราเช็คกับ migration agent ที่ยื่นวีซ่าให้เราอะนะคะ ในหลาย ๆ กรณีเนี่ยถ้าเราเลิกกันกับสปอนเซอร์หรือว่า relationship breakdown เนี่ยมันมี สาม กรณีที่เลิกกันจริง ๆ แต่ก็ยังสามารถที่จะได้ พี อาร์ อยู่ด้วยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เป็น family violence ก็คือมีเหตุการณ์รุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้น แต่ก็ยังสามารถที่จะได้ พี อาร์ อยู่ ซึ่งอันนี้เป็น topic แรกที่อยากจะพูดเหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ถูกทำร้ายร่างกาย ทำร้ายทางจิตใจ ทำร้ายทางวาจา หรือว่าทำร้ายหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงอะกลับเมืองไทยก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่ก็บอกให้ทนไปเถอะลูก ได้มาอยู่เมืองนอกแล้วก็ทนไป หรือว่าบางคนแบบเดี๋ยวกลัวเพื่อนจะหัวเราะ คนในซอยจะมาหาว่าเราโดนทิ้งกลับมาอะไรเงี้ย ก็เลยต้องทน บางทีเราฟังแล้วก็แบบว่าจริง ๆ เราก็ไม่ต้องทนขนาดนั้นไหม ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ respect ไม่ได้รักเราแล้วเนี่ยเขาทำร้ายเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นต่อไปนะคะ เพราะว่าอย่างในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขามีองค์กรหลาย ๆ องค์กรมากเลยอะค่ะที่ช่วยเหลือดูแลคนที่ถูกทำร้ายร่างกายในครอบครัวนะคะ หรือว่าทำร้ายอื่น ๆ ด้วยนะ คือเป็น family violence เนี่ยเรารู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้น เราโทรหาเขาอะเขาก็จะช่วยเราเข้ามาดูว่าเรามีบ้านให้ออกมาจากในสถานการณ์นั้นให้ได้ เขาหาแบบเป็น temporary shelter ให้อยู่เอาไหม หรือว่าถ้าเราออกมาโดยที่ไม่มีเงินติดตัวเลย เขามีเงินให้ด้วยว่าโอเค support เราก่อนที่เราหางานได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็บางที่เขาก็จะช่วยทำวีซ่าให้เราด้วย บางคนเขาก็ได้วีซ่าถาวรจากผ่านจากองค์กรเหล่านี้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นถ้าเราถูกทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ยหนึ่งแจ้งตำรวจถ้าคิดไม่ออกคือไปตำรวจก่อน เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาจะบอกให้เราได้รู้เลยว่าเราต้องทำอะไรได้บ้าง หรือว่าบางทีเนี่ยตำรวจเห็นว่าเราถูกทำร้ายร่างกายหลาย ๆ แบบโดนเยอะอะเขาก็โอเคหนึ่งคือไปหาหมอไปโรงพยาบาลสองคือเขาส่งเรื่องไปที่ศาลไปที่ court intervention order ทุกอย่างทำให้เราทั้งหมดนะคะ ซึ่งเอกสารเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้แจ้งให้กับ immigration ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย imm เขาก็จะพิจารณา permanent visa หรือเป็น พี อาร์ ให้เราได้อยู่ดี โดยที่หลักฐานว่าเราเป็น victim เราเป็นเหยื่อของความรุนแรงนั้นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือเราจะได้ พี อาร์ จากการที่เราเป็นเหยื่อของความรุนแรง ก็ต่อเมื่อความรุนแรงนั้นนะเกิดขึ้นระหว่างที่เรายังอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะว่าบางคนเนี่ยเลิกกันไปแล้วแต่อยากได้วีซ่าทำยังไงดี เราไป ยั่วให้ถูกตบตีแล้วไปเอาเรื่องขึ้นตำรวจเพราะว่ามันมีกรณีแบบนี้จริงๆเหมือนว่าก็ไปโดนทำร้ายร่างกายเดี๋ยวก็ได้วีซ่าเองอะไรเงี้ยมีเคสเคสหนึ่งคือสปอนเซอร์ค่ะขับรถจะเข้าบ้านแต่ว่าผู้สมัครเนี่ยเข้าไปกระโดดขวางแล้วโดนรถชนไปแต่ไม่ได้เจ็บหนักแล้วก็ไปแจ้งตำรวจว่าผู้สปอนเซอร์เนี่ยค่ะสามีเก่าเนี่ยตั้งใจขับรถชนเขาสปอนเซอร์ก็บอกว่าฉันไม่ได้ you กระโดดมาขวางเองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสาวความไปสาวความมาสรุปคือเขาเลิกกันไปแล้วเป็นเดือนแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้าเลิกกันไปแล้วเป็นเดือนแล้วเกิดเหตุการณ์ violence อย่างเงี้ยค่ะจะไม่เข้าข่ายเนาะคือความสัมพันธ์จะต้องยังอยู่ในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะซึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ทางร่างกายบางทีมันเป็นความทางจิตใจก็ได้หรือว่าทางคำพูดบางคนเขาไม่ได้แตะแตะต้องเราหรือว่าไม่ได้ตบตีเราแต่ว่าใช้คำพูดแบบเสียดสีเราตลอดเวลาหรือว่าเสียดสีครอบครัวเราเสียดสีลูกเราหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยหรือว่าแบบควบคุมเราอะแบบไม่ให้ทำงานไม่ให้พบเจอใครไม่ให้ไปไหนถ้าจะไปไหนก็สะกดรอยตามตามนู่นตามนี่คือบีบคั้นเราทุกๆอย่างเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเข้าข่ายได้นะคะถ้าสมมติว่าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ออกมาจาก relationship นั้นดีกว่าเราต้องห่วงความปลอดภัยของเราเป็นหลักเนาะเพราะพูดง่ายๆคือเราต้อง make sure ว่าเรา safe อะที่ที่เราอยู่ถ้ารู้สึกว่าเรากลับบ้านแล้วเราไม่ไม่ safe หรือว่าเราเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อาจจะโดนซ้อมอาจจะโดนทำร้ายเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยให้ออกมาให้เร็วที่สุดนะคะต่อมาอันที่สองคือถ้าสมมติว่าผู้สมัครกับสปอนเซอร์เนี่ยมีลูกด้วยกันเนี่ยค่ะถ้าถึงว่าเลิกกันไปแล้วยังไม่ได้ พี อาร์ คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ พี อาร์ อยู่ดีเพราะว่าคุณเป็นแม่ของ Australian citizen อยู่นะคะเพราะว่ากฎมันคือว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเออเลิกกันไปแล้วไม่ได้รักกันแล้วทนอยู่เพื่อลูกเพื่อที่จะเอาวีซ่าแต่จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้ง immigration ได้เลยนะคะว่าจริงๆเราเลิกกันไปแล้วแต่ว่าเรามีลูกด้วยกันเรามีสิทธิในการเลี้ยงดูบุตรด้วยกันเราแชร์ custody คนละครึ่งหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยเราสามารถที่จะได้ พี อาร์ ตรงนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเราทำหลายเคสอยู่นะคะซึ่งทาง immigration เขาก็แค่ขอดูว่าโอเคมี birth certificate ของลูกไหมมีสิทธิ์ในการดูแลบุตรไหมโอเคถ้ามีทั้งสองอย่างก็ได้ พี อาร์ ไปนะคะแต่ว่าในกรณีบางกรณีที่มีลูกด้วยกันแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรอย่างเช่นทางสามีหรือทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาได้พาเราไปขึ้นศาลหรือว่าศาลให้ custody หรือว่าให้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรกับสามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราไม่ได้เลยเนี่ยโอกาสที่จะได้ พี อาร์ จะน้อยลงก็คงต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบเลิกกันแล้วหรือว่าอยากจะเลิกแต่ว่าทนเพราะวีซ่าค้างคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีที่เราจะได้ พี อาร์ ถ้าเราคิดว่าเราต้องทนหรือเราอยู่อย่างไม่มีความสุขเนี่ยก็ออกมาได้เหมือนกันนะคะส่วนเหตุผลสุดท้ายที่จะได้ พี อาร์ โดยที่ไม่ได้มี relationship แล้วก็คือถ้าสปอนเซอร์เสียชีวิตไปนะคะเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ พี อาร์ อยู่แต่ว่าอันนี้เราเคยทำคลิปแยกออกมาอันนึงแล้วนะคะพูดถึงว่าถ้าสปอนเซอร์เสียชีวิตเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างกลับไปดูกันได้นะคะอันนี้สรุปมาให้คร่าวๆว่าถ้ายื่น Partner Visa ไปแล้วหรือว่าเราถือ temporary visa อยู่แล้วแบบเกิดเหตุการณ์ต่างๆในความสัมพันธ์เนี่ยหนึ่งคือเราต้องไม่ panic สองคือเราต้องค่อยมาคิดดูว่าถ้าเราอยากจะที่จะได้เป็น พี อาร์ อยู่หรือว่าอยากจะได้วีซ่าถาวรอยู่ในประเทศออสเตรเลียต่อไปเนี่ยต้องทำอะไรบ้างหรือว่ามีทางออกอะไรทางไหนให้เราบ้างเนาะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะขอบคุณมากที่รับชมขอบคุณมากที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ